สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงรายปีของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ หรือชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในเดือนอ่าในปีค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ พลังงานของคุณส่วนใหญ่จะเป็นเช่นไรนะคะ มันจะเป็นการดูภาพรวมให้กับสำหรับชาวราศีสิงห์ และก็จะเจาะลึกนะคะ ถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญในแต่ละเดือนที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้ง สิบสอง เดือนนั่นเองนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ หากคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณได้เลยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูซิว่า เพื่อนๆชาวราศีสิงห์หรือชาวลัคนาราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เรื่องราวของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ในด้านของการงานนะคะ ในด้านของการเงิน แล้วก็รวมไปถึงในด้านของความรัก อืม นะคะ ตัวชี้วัดที่บอกว่านะคะ ในด้านทิศทางอนาคตของคุณเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณน่าจะต้องกังวลใจนิดนึงก็คือในเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องราวของการเงินคุณน่าจะมีกับ เจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ มีความเครียด มีความกดดันในสภาวะของการเงินที่มันตึงตัวนะคะ ซึ่งเสถียรภาพในด้านของการงานมันก็ยังไม่ค่อยที่จะเอาแน่เอานอนได้นะคะ ยังดูแล้วมันเหมือนกับยังมีความผันผวน มีความไม่นิ่งในเรื่องของการทำงาน ซึ่งมันก็ส่งผลไปถึงเรื่องของรายรับด้วย ถ้าเกิดการงานไม่นิ่ง รายรับมันก็ไม่นิ่งตาม แต่รายจ่ายมันมีแบบคงที่ เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มันก็เป็นปีที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ห้ามประมาทนะคะ ประมาทในด้านของการเงิน พยายามควรจะมีก๊อกสองไว้สำรองในเรื่องของการเงินไว้อยู่สม่ำเสมอนะคะ อย่าพยายามเอาอนาคตที่ยังมองไม่เห็น เอา เอา เอาความหวังไปฝากไว้กับอนาคตที่ยังมองไม่เห็นนะคะ เพราะดูแล้วแนวโน้มเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงในแง่ของการเงินนิดหนึ่งนะคะ ก็ถ้าใครที่คิดว่า อ่า จะลงทุนหรือจะทำอะไรต่างๆนานาในช่วงนี้ก็ขอให้ชะลอตัวไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบใจร้อนตัดสินใจ เพราะว่าคุณจะเจอกับปัญหาภาวะขาดทุนได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็โดยภาพรวมกว้างๆยังไม่เหมาะกับการลงทุน แต่ในด้านของความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าใช้ได้นะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วคนรักหรือ คนที่ เอ่อ เขาเรียกว่ายังโสดอยู่อ่ะ มีแนวโน้มที่ได้เจอเจอคนรัก ได้เจอเจอความรักนะ แต่เป็นรักทางไกล น่าจะเป็นรักที่อยู่กันคนละที่นะคะ ไม่ค่อยได้แบบว่าใกล้ชิดสนิทสนมกันสักเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่เป็นครอบเป็นครัวกันอยู่แล้ว เรื่องราวของความรักมันก็อาจจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเป็นตัวแปร ความห่างไกลที่อาจจะต้องคนรักคู่ครองอาจจะต้องเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ ก็มีเหตุที่จะต้องให้ห่างไกลกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าถามว่าความรักเป็นเช่นไร ในเรื่องราวการงานการเงินความรักเนี่ย เรื่องความรักเป็นเพื่อนที่น่าจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้น้อยที่สุดนะคะ ปัญหาอันดับหนึ่งของคุณคือปัญหาในด้านของการเงิน เพราะฉะนั้นในการค้ำประกันใครก็แล้วแต่ หรือในการที่แบบใครจะมาขอเบียดเบียนมาขอหยิบยืมคุณเนี่ย ปฏิเสธได้เป็นดี เพราะว่าให้ไปแล้วคุณก็ดันมามีเจ้ากรรมนายเวรเพิ่มก็ไม่ควรให้นะคะ ส่วนในด้านของการงานมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ เหมือนกับคุณจะต้องไปทำงานในสภาวะที่คุณยังไม่พร้อม หรือคุณยังไม่ได้มีความถนัดสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องจำจำเป็นที่ต้องทำตรงนั้นไปอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นภาพรวมโดยกว้างๆ ทีนี้เรามาดูว่าในแต่ละเดือนของคุณเป็นเช่นไรนะคะ เรื่องราวของการงานในแต่ละเดือนของชาวราศีสิงห์เป็นเช่นไร Seven of Cups ค่ะ Page of Swords Page of Pentacles Ten of Swords Knight of Pentacles Ace of Wands The Chariot King of Cups Three of Wands Hangman The Emperor Wheel of Fortune ค่ะ อ่ะ นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความผันผวนในด้านของหน้าที่การงานนะคะ แต่ก็ยัง มีบ้างที่มีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ ในแต่ละเดือนนั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะเจอเจอกับโอกาสอะไรใหม่ๆ หรือมีคนมา ยื่นข้อเสนออะไรให้ในด้านของหน้าที่การงานนะคะ มันถึงทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเออทุกอย่างมันก็ยังผันผวนยังคงไม่แน่นอนอยู่นะคะ ไพ่บอกมาว่าถึงแม้ว่าคุณอยากที่จะเปลี่ยนงานแค่ไหนก็ตามทีให้เก็บซ่อนความรู้สึกไว้ก่อน ถึงแม้ว่าโอกาสที่มันมีเข้ามามันจะดูแล้วน่าที่จะแบบล่อตาล่อใจให้คุณสละสละที่เก่าเพื่อจะไปกระโดดไปหาที่ใหม่อ่ะ ก็ ให้คุณเนี่ย ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นการหนีเสือปะจระเข้ก็ได้ นะคะ เพราะดูแล้วจากเดือนถัดไปมันไม่ใช่เป็นเดือนที่คุณทำอะไรได้อย่างราบรื่นสักเท่าไหร่ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันเป็นลักษณะช่วงเวลาที่คุณน่าจะมีปัญหากับบริวาร มีปัญหากับคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นถ้าคุณรีบตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรในช่วงต้นปีนะคะ คุณก็จะเกิดกับสภาวะแห่งการปรับตัวที่มันจะค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่เป็นบริวารอายุน้อยกว่า ก็ได้นะคะ งั้นกว่าที่จะไปถึงในช่วงแห่งการปรับตัวได้แล้วมันก็ต้องผ่านมรสุมผ่านอุปสรรคค่อนข้างเยอะ มีเกณฑ์ที่จะพูดไม่ออกต่อสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าเพิ่งรีบด่วนใจร้อนตัดสินใจอะไรนะคะ ในช่วงประมาณเดือนมีนาคมคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวสารที่ดีในแง่ของการงานเข้ามาก็ได้ เข้ามาจากคนที่อายุน้อยกว่าผิวสองสีค่อนไปทางคล้ำนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นข่าวสารที่คุณสามารถที่จะคาดหวังได้นะคะ ช่วงประมาณสักเดือนเมษายนมันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัด หรือมีเรื่องที่ทำให้คุณ เรียกว่าอดทนอดรนทนไม่ไหวแล้ว อืม อะไรประมาณนี้เหมือนกับโดน โดนกระทำให้เสียความรู้สึกแบบเจ็บปวด แต่คุณจะเจ็บได้ไม่นานหรอก เพราะว่าหลังจากที่คุณเจ็บมันเหมือนกับฟาดเคราะห์อ่ะ พอฟาดเคราะห์ไปปุ๊บมันจะเจอสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มันจะมีเรื่องดีๆที่ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น สุขใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นพลังงานของ ไพ่นะคะในช่วงประมาณสักเดือนพฤษภาคมนะคะ ลักษณะการงานของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างมั่นคงมากขึ้นนะ ในช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ในช่วยเหลือของบริวารนะคะ มีบริวารเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ ส่งผลดีในแง่ของการเงินที่ดีเข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวมันทุกอย่างจะดีขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายน ช่วงเดือนมิถุนายนเป็นช่วงเวลาที่การงานของคุณมีเกณฑ์การขยายตัว มีความก้าวหน้าผู้ใหญ่ให้การเมตตานะคะ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ช่วง ช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่เดินทาง และการเดินทางนี้อาจจะเป็นการเดินทางที่ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีนะคะ หรืออาจจะไปอบรมไปสัมมนาไปต่างถิ่นต่างที่อะไรประมาณนี้ไปร่วมกันกับเพื่อนเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ จากการที่ได้เดินทางนั้นไปในช่วงเดือนกรกฎานะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคุณจะได้ติดต่อเกี่ยวพันนะคะ กับผู้ใหญ่ผิวสองสีค่อนไปทางขาว รูปร่างอวบๆท้วมๆนิดนึงนะคะ เขาคนนี้ก็จะมา มา มาให้ไอเดียคุณหรืออาจจะมาวาดวิมานในอากาศให้กับคุณก็ได้นะคะ มา พูดให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่า อืม เขาคนนี้ดูแล้ว ท่าทางดี น่าจะมีอะไรที่แบบว่า มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยบอกไว้เลยว่ามันยังอะยังไม่สามารถจับต้องได้ในรูปธรรม คุณคิดได้คุณฝันได้ แต่คุณอย่าอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นแล้วเตือนว่าใครที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ แล้วนำเสนออะไรไอเดียอะไรหรือ จะวาดวิมานอะไรในอากาศให้คุณฟัง คุณเชื่อได้คุณฟังได้ แต่คุณก็อย่าเพิ่งปักใจมากนัก เพราะว่าเดี๋ยวบางทีคุณอาจจะเสียความรู้สึกได้ง่ายกับคนที่เข้ามา เพราะว่าเหมือนกับเขาพูดพูดแล้วไม่รับผิดชอบคำพูดเขามากกว่านะคะ ในช่วงเดือนสิงหา ในช่วงเดือนกันยาคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรเกี่ยวเนื่องกับการลงทุนการร่วมหุ้นนะคะ กับหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงาน มีแนวโน้มที่จะทำอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นการแบ่งปันหรือการทำอะไรเพื่อสาธารณประโยชน์ร่วมกันก็เป็นได้นะคะ ในช่วงเดือนกันยา ในช่วงประมาณสักเดือน ตุลาคมนะคะ มันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณจะต้องจะต้อง ตั้งตั้งสติให้มากนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการถูกมองข้ามความรู้สึก มองข้ามความสัมพันธ์ ความสำคัญไม่ใช่ความสัมพันธ์นะ โดนมองข้ามโดนมองข้ามความสำคัญอะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงเดือน ตุลาคม เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะพูดหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังคำพูดนิดนึง เพราะว่าบางทีแล้วการที่เราพูดดีคนอื่นอาจจะมองตีเป็นในเรื่องของอมองเราในด้านลบไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ฝึกให้ตัวเองมีสติในทุกคำพูดนะคะ เพราะบางทีเราพูดไปแล้วคำพูดมันจะเป็นนายเรานั่นเองนะคะ ของคุณเนี่ยจะมีช่วงเวลาที่ดีเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ผู้ใหญ่เมตตานะก็คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ แต่คุณจะทำมันออกมาได้ดีนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ติดต่อเกี่ยวพันกับคน คนที่มีศักยภาพเหนือกว่าสูงกว่านะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนธันวาคมเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่ามีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ คุณอาจจะเป็นลักษณะของการได้ปลดเปลื้องพันธนาการอะไรบางอย่างนะคะ มีความเป็นอิสระมากขึ้นในด้านของการทำงาน และมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ และรวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนธันวาคมถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆจากการที่คุณแบบเหนื่อยมาตลอด เอ่อ มีแต่เรื่องที่คุณอึดอัด เรื่องที่คุณแบบ กังวลเครียด ให้ระวังในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ เพราะว่าการเงินเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้จ่ายโดยที่เราไม่ได้ เอ่อ วางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า มีแนวโน้มที่จะติดขัดและช็อตได้ เดือนที่ย่ำแย่ของคุณก็ได้แก่เดือนเมษายนนะคะ เมษายนนะคะ แล้วก็ช่วง ตุลาคม สองเดือนเนี้ยนะคะ ที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้าง เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ส่วนในช่วงเดือนสิงหาคมไม่เท่าไหร่ค่ะนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของคนที่เข้ามาเพื่อที่จะ วาดวิมานให้คุณฟังนั่นแหละนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีความมั่นคงหนักแน่นแล้วก็ไม่หวั่นไหวไปตามคำพูดเขาเนี่ย มันก็ไม่น่าจะเกิดอะไรที่ที่เลวร้ายอะไรมาก เพราะฉะนั้นเดือนที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือในช่วงเดือนเมษายนและในช่วงเดือนตุลาคมนั่นเอง แต่สิ่งดีๆที่จะมีเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยช่วงพฤศจิกาและช่วงเดือนธันวานะคะ และอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเดือน มิถุนายน เป็นช่วงเวลาที่การงานคุณขยับปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โอเค นี่ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะคะสำหรับ ชาวราศีสิงห์นะคะ เพื่อเอาไว้กำหนดทิศทางหรือวางแผนชีวิตล่วงหน้านะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะคะ ให้ Channel ของอาจารย์แพทด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะได้มาเจอกันอีก หรือมาฟังคำทำนายของแต่ละเดือนอีก เดี๋ยวต่อจากการดูดวงรายปีนี้อาจารย์แพทจะดูเกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักของคนทั้ง สิบสอง ราศี รวมไปถึงความรักของคนตามธาตุด้วย อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ใน channel นี้นั่นแหละนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ